สวนรุ้งภูพานสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ในเดือนเมษาเดือนหน้าร้อนนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดูความพยายามของต้นฝรั่งของเรานะคะ ที่ ฤดูแล้งจัดจัดมากๆนะคะ ฝนไม่มาเลยค่ะ ที่อื่นฝนตกกันเยอะแต่ที่ ภูพาน แถวบ้าน สร้างค้อ ตำบลสร้างค้อนี่ฝนไม่มีนะคะ ค่ะเพื่อนๆมาดูความแล้ง ที่แบบ ไม่กล้าที่จะ เอาหญ้าออกเลยค่ะ เพราะว่าเอาออกแล้วคือแบบอืม โล้นเลยเพื่อนๆแต่ก็ฝรั่งเราก็พยายามที่จะดกนะคะ อันนี้ก็ เราก็มาตัด ตัด ตรงปลายที่มันไม่เป็นลูกออกนะคะ ก็จะ เพิ่งจะแตกยอดใหม่ แล้ววันนี้เราก็จะว่าจะมาห่อด้วยนะคะ มัววุ่นอยู่ จะห่อลูกประมาณนี้ ที่สวนนะคะ ที่สวนเราเน้นที่จะ จำหน่ายเอง ก็เลยไม่ได้เน้นที่จะ เอาจำนวน ลูก ออกเท่าไหร่นะคะ คือ เราจะรอให้ลูกของเขา พอห่อคือหน้าร้อนเราจะห่อลูก ประมาณนี้หรือใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ช่วงที่หน้าหนาว ของเราห่อประมาณนี้เราก็ห่อนะคะ หน้านี้เราไม่กล้าห่อกลัวมันจะสลัดลูก แต่พอเราห่อเสร็จแล้วเพื่อนๆมันก็ มันก็ไม่ได้สลัดลูกแต่อย่างใดนะคะ เนี่ยค่ะ ห่อลูกหน้าร้อนของเรา ก็ใช้ถุงพลาสติก ธรรมดา เจาะ ด้านล่าง นี่นะคะ สามที่ นี่นะคะ แล้วใช้กระดาษ กระดาษหนังสือเรียนเด็กของเด็ก ของลูกๆนี่แหละค่ะมาห่อ เพื่อกันแสงแดดนะคะ แต่ก็ต้องรอดูว่า เขาจะรอดไหม ถ้าโตขึ้น แต่ก็ไม่เห็น ไม่แดดไม่อะไรนะคะ ที่เราห่อไป เนี่ยค่ะเขาก็ดก วันนี้พามาชม เนี่ยรุ่นนี้เราก็จะห่อ ที่สวนก็จะไม่เลือกเท่าไหร่ ก็จะห่อห่อไปได้ก็เอา ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ที่ร่วงก็มีนะคะ เนี่ย ถ้ามันเล็กมันไม่ได้ มันก็จะร่วง มันก็จะเหลือลูกใหญ่ไว้ เราก็จะห่อลูกใหญ่อย่างนี้นะคะ ก็ตามห่อ ก็ห่อคู่ ก็ถือว่าดกนะคะ อ่า ที่ห่อไปแล้วก็ หนาตาดี แล้วก็ยังไม่ห่ออีก แล้วก็กำลังจะเป็นดอก แต่ก็ไม่เยอะ แล้วก็เราก็แต่งยอดไปด้วย เขาก็กำลังจะเป็นยอดให้อีก อย่างเงี้ย ห่อหมดนะคะ ตั้งเราก็ห่อ นอนเราก็ห่อ สังเกตดูต้นพริกนะคะ หน้าแล้ง แล้งจัดมาก ไม่รู้จะเอาน้ำไหนมาลดเยอะแยะนะคะ ดูต้นนี้ คือดกนะคะ ดกมากๆ แล้วก็จะมีสูตรเคล็ดลับนะคะ เพื่อนๆหน้าแล้ง อันนี้ที่ที่ที่ทางสวนเราทำนะคะ ทำยังไงไม่ให้มัน อ่าร่วงเยอะนะคะ ในหน้าแล้ง เรา จะไม่ ให้ ฮอร์โมนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ปุ๋ยเคมีเราก็จะไม่ให้เลยนะคะ เราให้น้ำอย่างเดียวค่ะ เราให้น้ำอย่างเดียว เพราะ เราสันนิษฐานว่า หน้าแล้ง ถ้าอยากได้ผลผลิต เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเร่งปุ๋ย เร่งฮอร์โมนในช่วงที่เขากำลังจะเป็นลูกนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปเร่ง เขาก็จะผลิตยอดใหม่ แล้ว เขาจะใช้สารอาหารตรงนั้น มา เพื่อที่จะบำรุงยอดใหม่ เพื่อที่จะให้สร้างตาดอกใหม่อีกนะคะ แล้วเขาก็จะสลัดลูกของเขาทิ้งนะคะ มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกมันร่วงเยอะนะคะ นี่เราคือไม่ใส่เลยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็แตกยอดที่เราตัดปลายไป มันก็จะมีลูก ที่เราไม่ใส่ปุ๋ยเคมีแล้วก็ไม่ใส่ฮอร์โมนใดๆนะคะ แต่ เราจะใส่ บำรุงในช่วงที่ ผลผลิตเรา ใกล้ที่จะได้เก็บนะคะ เพราะ จะได้บำรุงเรื่องความกรอบนะคะ ให้กับต้นฝรั่งของเรา เนี่ยค่ะเพื่อนๆ คือดก เอาแบบสมบูรณ์จริงๆนะคะ เพราะว่าที่มันเห็นเป็นลูกเดี่ยวๆอย่างนี้เพื่อนๆ อันนี้คือฝรั่งกิมจู และก็ฝรั่งซุยมี่อยู่ในแปลงเดียวกันจำนวน สี่สิบ ต้น ที่เห็นที่เป็นเดี่ยวๆอย่างนี้ทำไมปกติ ฝรั่งเขาแทงดอกออกมา กิมจูซุยมี่เขาจะมีดอกแยกอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ทางสวนเรา ใช้วิธีอย่างนี้ก่อนเลยค่ะ คือเราจะเอาดอก ดอกตัวกลางไว้ แค่นี้ค่ะ อีกอย่างมันจะได้ไม่ต้องแย่งสารอาหาร ของกันและกันนะคะ แล้วก็เขาจะได้มีลูกเดี่ยวแบบนี้ บำรุงลูกของเขาได้โต นะคะเพื่อนๆ ก็พาเพื่อนๆมาชมฝรั่ง สวนรุ้งภูพานอินดี้ชาแนลนะคะ นี่ก็คือจะห่อคู่เลยนะคะ จะห่อคู่เลย โตแล้ว ห่อรุ่นนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่งยอดออกมา เดี๋ยวยอดตรงนี้ก็จะมีดอก แล้วก็จะได้ผลผลิตอีก นะคะ เราไม่ได้ทำฝรั่งเป็นชุดนะคะ เราทำฝรั่งที่มีเก็บ อย่างต่อเนื่องนะคะ ดูเนี่ยค่ะ โตแล้วนะคะ เราจะได้ห่อแล้วนะคะ หน้าร้อนเราจะห่อประมาณนี้นะคะ เล็กกว่านี้นี่ร่วงแน่ๆนะคะ แต่ว่าที่สวนเราก็ไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่ ก็ฝากเพื่อนๆ มันเป็นเคล็ดลับ อีกอย่างหนึ่งที่ทางสวนเราทำนะคะ เนี่ยค่ะ ดกมากนะคะ ดก ดกนะคะ ดูเนี่ยค่ะ ห่อสาม ห่อสี่ ห่อห้า ห่อหกไปเลยนะคะ ของเราไม่เน้น ผล เน้นปริมาณนะคะ ความดกก็คือแบบ ที่ห่อไปแล้วกับที่ยังไม่ห่อเพื่อนๆ คิดดู ถ้าเราห่อหมดเนี่ยนะคะ มีแต่กระดาษ เต็มต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมา ชมสวนฝรั่งกิมจูสุยมี่หน้าแล้งในเดือนเมษายนนะคะ ที่ฝนมันไม่มาสักทีนะคะ แล้วก็พามาดูความดก แล้วก็มีเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆมาฝากด้วยนะคะ ยังไง ก็ฝากเพื่อนๆกด ไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง ให้กับทางสวนรุ้งภูพานอินดี้ชาแนลเพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะคะ หรือว่า อยากทราบการ เคล็ดลับการทำฝรั่ง ที่แบบ ไม่ต้อง เรื่องมาก เป็นแบบการทำฝรั่งแบบง่ายๆง่ายๆ สบายสไตล์สวนรุ้งภูพานนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีและเพื่อนขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ